เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศก วันนี้ยินดีเสนอเมนูสุขภาพผัดเห็ดถั่วค่ะ โดยอาบึงบุญอโศกตระกูล มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
มีถั่วฝักยาวหั่นค่ะ เต้าหู้บด เห็ดฟาง พริกแกง พริกแกงเผ็ด ใบมะกรูด น้ำตาลทราย ซีอิ๊วค่ะ
เชิญชมวิธีการทำพร้อมกันเลยนะคะ
ขั้นแรกก็ใส่น้ำมันก่อนค่ะ น้ำมันร้อนก่อนนะคะ ก็ เทใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ เห็ดก็ลงไปได้เลยนะคะ ก็ทอดให้สุกพอประมาณนะคะ ก็ พอประมาณก็น่าจะได้แล้วค่ะ ก็ใส่พริกแกง ผัดพอหอมนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ เมื่อผัดพอหอมหอมแล้วก็ ใส่น้ำตาล ตามด้วยซีอิ๊วค่ะ แล้วก็คลุกเข้าด้วยกัน ต่อจากนั้นก็ใส่พริกแกงถั่วฝักยาว ไฟแรงนิดนึง ใบมะกรูดค่ะ โอเคค่ะ สุกแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูสุขภาพผัดพริกถั่ว นอกจากหอมน่ารับประทานแล้วนะคะ ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก เราได้โปรตีนจาก เต้าหู้ ได้แคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามินจากถั่ว แล้วก็ยังได้แคลเซียมจาก ใบมะกรูด ซึ่งสูงมากยิ่งกว่างาอีกหลายเท่าเลยค่ะ เราสองคนวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมค่ะ